สวัสดีครับ พี่น้องที่เขามารับชมช่องลุงต้น ชาแนลครับ มื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าล่ะครับ ออกไปไสบ่ได้ล่ะครับซุมื้อนี้ ออกไปก็ต้องระวังตัวกับของครับ มาอยู่ทงหน้าเฮาดีกว่า บรรยากาศเย็นๆครับ ช่วงยามมื้อแลงครับ นี่ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะบรรยากาศช่วงแลงครับ ข้าวเขียวๆครับ นี่ครับข้าวเขียวๆหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วครับ นี่ครับ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ อีกจักหน่อยก็หว่านนั่นรับหมากรับฮวงครับ นี่ก็สิได้ไปซื้อมาคือเก่าแหละครับ ปุ๋ยก็ได้ ปุ๋ยก็แพงครับพี่น้อง ปุ๋ยก็แพงซุมื้อนี้ปุ๋ยแพงอยู่ สิได้ซื้อมาหว่านรับหมากรับฮวงครับ ครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆครับพี่น้อง น้ำก็มีเด้อครับน้ำ น้ำก็มีอยู่แต่ว่าอั่น ปลาบ่มีครับปลา น้ำมาช้าครับปลาบ่ทันได้ใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาบ่ทันใหญ่ครับ น้ำมีหลายโพดครับน้ำ นี่ครับ แต่ว่าหั้นบ่มีปลาครับผม ข้าวกำลังงามครับ ข้าวกำลังงามครับ นี่ครับเฮามาเบิ่งสานี่ครับ เป็นตามีบ่ปลาปีนี้ <laughs> มันคือบ่บ่อนเลยเหรอ โอ้ย ผมบ่มีปลาครับนี่ ปกติมันบ่อนนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้มันบ่อนแล้วช่วงนี้ ครับ โอ้ย ให้มีดจั่งซั้นล่ะบาดนี้ มิดซีดี เป็นตามีบ่น้อ เป็นตาได้กินบ่น้อปีนี้ <laughs> โอ้ย ให้มีดจั่งซี้น้อบาดนี้น้อ มันได้กินซุปีเด้อครับปีนี้ได้กินบ่น้อปีนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วได้กินอยู่เด้สานี่ แต่ว่าปีนี้บ่มั่นใจครับ <laughs> บ่มั่นใจครับปีนี้ บ่บ่อนเลยครับนี่ ครับบ่บ่อนเลยครับ ครับเบิ่งบรรยากาศไปครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับบรรยากาศ เย็นๆครับ ข้าวเขียวๆครับ นี่ครับ บรรยากาศเขียวๆอากาศเย็นๆนี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ มักก็กดแชร์ครับ แล้วก็กดติดตามนำนะครับ ลุงต้น ชาแนลครับ สวัสดีครับ